เอาเรื่องนะครับนะกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคมนะครับ เมื่อคืนนะครับก็สดชื่นกันไปนะครับ ผมชื่นมื่นนะครับนะกับตัวเน้นนะครับของเรานะครับเรอัลมาดริดนะครับที่เปิดบ้านนะครับ เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้2-1นะครับในหมู่บ้านเราก็ถือว่าเฮกันลั่นๆเลยนะครับผมเช่นเคยครับวันนี้นะครับ1ตัวนะครับเน้นๆนะครับนะยูโรป้าลีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะเปิดบ้านนะครับพบกับโรม่านะครับนัดที่แล้วนะครับเลเวอร์มีตุนไว้แล้ว2ประตูนะครับโดยเกมยูโรป้าลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเจ้าบ้านนะฮะเลเวอร์คูเซ่นนะครับผลงานโดยรวมนะครับช่วงหลังของเขานะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับตามมาตรฐานทีมแชมป์จาก เยอรมันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะฟอร์มของทีมนะครับยังคงรักษามาตรฐานได้ต่อเนื่องนะครับและยังรักษาสถิติไร้พ่ายได้อยู่เวลานี้นะครับและเกมในบ้านนะครับของทีมนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับมาแล้ว27นัดนะครับติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับในขณะทีมเยือนนะครับโรม่านะครับผลงานโดยรวมของช่วงหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าขาดความแน่นอนไปเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะฟอร์มของทีมนะครับ6เกมหลังสุดนะครับเกมนอกบ้านนะครับชนะมาได้แค่2เกมเท่านั้นนะครับผมและเกมนี้โรม่าพวกเขาจะต้องมาเจอของแข็งนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับถึงแม้ในเรื่องชื่อชั้นนะฮะและศักยภาพนักเตะโดยรวมนะครับโรม่านะครับ ก็ยังไม่ได้มีใครเป็นรองเท่าไหร่นักนะครับถ้าวัดกันนะครับจากฟอร์มมาตรฐานการเล่นแล้วช่วงนี้ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องนะครับเลือกเชียร์นะครับไปที่เจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่จะต้องรักษามาตรฐานนะครับโดยการ ทำให้สถิติไร้พ่ายของเขายังคงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ1ประตูมีแน่นอนนะครับให้เห็นนะครับลุ้นเม็ด2นะครับยังไงแล้ววันนี้นะครับก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมซาบี อลองโซผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำได้เกมนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะทางเข้านะครับหมู่บ้านของเรานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ เลือกเชียร์ที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมวันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับผมก็ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่คู่หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ